เมื่ออัตราดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยทำให้มูลค่าตราสารหนี้เดิมลดลง แบบที่เกิดเหตุกับ Silicon Valley Bank นะคะที่ขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐออกมาเนี่ยขาดทุนถึง หนึ่งจุดแปด พันล้านเหรียญ ตราสารหนี้นะคะเขาก็จะมีมูลค่าหน้าตั๋วหรือที่เรียกว่า par value ซึ่งตรงนี้เมื่อครบกำหนดอายุไถ่ถอนเราจะได้เงินต้นคืนตาม par value ตรงนี้นั่นเอง แล้วก็มี coupon rate หรืออัตราดอกเบี้ยที่กำหนดว่าว่าระหว่างที่เราถือเนี่ยเราจะได้อัตราดอกเบี้ยเนี่ยเท่าไหร่ ส่วน yield หรืออัตราผลตอบแทนเนี่ยจะเท่ากับผลตอบแทน แล้วก็หารด้วยเงินลงทุนหรือราคาที่เราซื้อมา การที่จะทำให้ yield เพิ่มขึ้น ก็คือผลตอบแทนเพิ่มขึ้น หรือไม่ก็คือเราซื้อมาได้ถูกลงนะคะ เมื่ออัตราดอกเบี้ยขาขึ้นเป็นลักษณะนี้ค่ะ พันธบัตรเดิมที่เราซื้อมาก่อนหน้านั้นเนี่ยได้อัตราดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์แต่ตอนนี้อัตราดอกเบี้ยในตลาดขึ้นเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องขายออกมาระหว่างทางเนี่ยเราก็ต้องขายให้ถูกกว่ามูลค่าหน้าตั๋วนะคะ เพื่อปรับให้คนที่มาซื้อต่อจากเราเนี่ยได้ยิวหรืออัตราผลตอบแทนเนี่ยใกล้เคียงกับดอก